สองราศีที่มีเกณฑ์ดวงชะตาดี สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับดวงชะตาครึ่งหลังปีพ.ศ. 2567 นี้ ราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 เตรียมพร้อมกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะจากดาวอังคาร ดาวประจำของชาวราศีพิจิก ได้เริ่มต้นโคจรออกนอกกรอบของตัวเอง ซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าการให้ความใส่ใจ สนใจกับผู้อื่นให้มากขึ้น ถึงจะเป็นการเปิดโอกาสต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของการเงินหมอช้างทศพรศรีตุลาบอกว่าจากดาวพฤหัสบดีที่ชี้นำเรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีพิจิกกำลังโคจรวิปริต เร็วเกินไปบ้างหรือหยุดนิ่งชะลอตัวเพื่อเปลี่ยนเป้าหมาย จนพักรองสาหยุดนิ่ง ในเขตราศีพฤษภ ที่มีดาวมฤตยูอยู่ร่วมด้วย ซึ่งนั่นบ่งบอกว่า ขึ้นอยู่กับการติดต่อสัมพันธ์ ที่เป็นไปตามอารมณ์ ตามความพึงพอใจของเขาเธอ ผู้นั้นว่าจะให้ไม่ให้ มากกว่าจะใช้เหตุผล มาสนับสนุนสิ่งใดๆส่วนในเรื่องของการงานก็เรื่อยๆที่ไม่ควรแกว่งเท้าหาเสี้ยน เข้าไปข้องเกี่ยวกับงาน ภารกิจที่เกินกำลังของตนเอง เพราะวันที่ 2 ตุลาคมจะเกิดสุริยุปราคาแบบวงแหวน จากดาวจันทร์ ที่โคจรมาบังแสงอาทิตย์บางส่วน ที่จะมากระตุ้นมาเขย่า ตำแหน่งหน้าที่การงานของชาวราศีพิจิกได้ ส่วนเรื่องของความรักเพราะจากดาวศุกร์ ดาวแห่งความรักความสุขและเป็นสัญลักษณ์แห่งคู่ครอง กำลังโคจรเดินหน้าในความเร็วสูงสุด ที่จะเข้ามาสถิตณเขตราศีพิจิก ซึ่งนั่นบ่งบอกว่าแค่อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆความรักก็จะวิ่งเข้ามาหาเอง รักโรแมนติก จากคนรักคู่ครอง ถ้าเป็นคนโสด ก็จะได้พบรักเจอเนื้อคู่ ทางด้านสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดีแต่สำหรับชาวราศีพิจิกมีรักมีเพศสัมพันธ์ที่ฟุ่มเฟือยก็อย่าประมาทเพราะอาจนำโรคภัยติดตัวมาได้ ในส่วนของครอบครัว ควรใส่ใจดูแลญาติผู้ใหญ่ให้มาก โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม เพราะอาจเจ็บป่วยไม่สบายกระทันหันได้ คุณผู้ฟังครับ อีกราศีหนึ่งที่มีเกณฑ์ดวงชะตา เช่นเดียวกับราศีพิจิก นั่นก็คือ ลัคนาราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม หมอช้างทศพรศรีตุลาบอกว่า สุขภาพ งาน ภารกิจที่ต้องทำ บริการทุกระดับประทับใจ นี่คือข้อบ่งชี้จากดาวพฤหัสบดี ดาวประจำของชาวราศีธนู ที่โคจรมาสถิตร่วมกับดาวมฤตยู ในเขตราศีพฤษภ ที่จะทำให้เกิดลาภ ผลประโยชน์ตามมาอย่างมหาศาล ทางด้านของการเงิน หมอช้างบอกว่าจะมีโชคลาภจากการเดินทาง แต่จากวันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน ดาวเสาร์ที่บ่งชี้เรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีธนูกำลังโคจรวิปริต พักรองศาสตร์ในเขตราศีกุม เป็นระยะเวลาที่ควรพิจารณาให้รอบคอบ จนถึงหลีกเลี่ยงที่จะซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงๆ และควรระวังมิตรสหายที่พบกันระหว่างทาง อาจทำให้สูญเสียจำนวนเงินมากได้ ในส่วนของด้านการงาน ดาวพุธ ดาวแห่งความคิด สติปัญญา และการติดต่อสื่อสารที่บ่งชี้ถึงเรื่องของการงานของชาวราศีธนู จะโคจรวิปริต แปรปรวน จากพักหยุดนิ่ง เร็วกว่าปกติ แล้วก็พักหยุดนิ่ง จากเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม ซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าการติดต่อสื่อสารที่ชัดเจน แต่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ และตรวจสอบให้ละเอียด ถ้าจะต้องเซ็นสัญญา ลงนามในเอกสารสำคัญ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะทำให้เกิดลาภผลประโยชน์มากขึ้นได้ ทางด้านของความรัก อยู่ในระยะที่ควรวิ่งตามให้ทันหรือรู้ก่อนล่วงหน้ากับความคิดของคนรัก คู่ครอง ด้วยการใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ใฝ่ศึกษาให้มากขึ้น จนสามารถจะมาเป็นคู่คิด มิตรคู่ใจ ที่เขาเธอจะไว้วางใจเชื่อมั่น ที่จะขอคำปรึกษาได้ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะรักสัมพันธ์ รักให้ราบรื่น และมีความสุข ทางด้านครอบครัว ควรใส่ใจดูแลที่อยู่อาศัยให้มากขึ้น รักษาความสะอาดไว้เสมอ ระวังมด ปลวก หรือสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ จะมาพักพิงอาศัย หากเผลอก็อาจต้องซ่อมบ้าน ทางด้านสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรระวังความเครียดให้มาก ถ้ามีอาการปวดศีรษะ ปวดตา ควรรีบพบแพทย์ อย่าประมาท และนี่คือคำพยากรณ์ ของหมอช้าง ทศพรศรีตุลา ที่ได้พยากรณ์ชาวราศีพิจิก และราศีธนู คำพยากรณ์นี้อาจเป็นไปได้ หรือเป็นไปไม่ได้ก็ได้ ที่สำคัญ เราควรขยันทำมาหากิน ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม ในการดำเนินชีวิต ทำในสิ่งที่ดี ที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคม และสุดท้ายนี้ ทางช่องของเราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องคิดดี มีพลังบวก Channel หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย และสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลประทานพร ให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำ บังเกิดผล ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ